สวัสดีค่ะ วันนี้ขวัญประพาพาเย็บ จะพามาสร้างแบบกระโปรงบานน้อย พร้อมตัดใส่ได้เลยนะคะ เริ่มแรกให้เราวัดจากชายกระโปรงออก หนึ่งจุดห้า เซนนะคะ จากนั้นเราจะขีดเส้นตรงตั้งแต่เส้นสะโพกใหญ่นะคะ หรือช่วงโค้งของกระโปรงพอดีนะคะ ประมาณนี้นะคะ จากนั้นให้เราขีดเส้นตรงจากเกล็ดที่หนึ่งลงมาเลยนะคะ เราจะตัดแยกสามเซน ถ้าเป็นบานน้อยเราจะตัดแค่เกล็ดเดียวนะคะ ถ้าเราจะสร้างบานมากให้เราตัดแยกสองเกล็ดเลยนะคะ ทำเหมือนกันทุกอย่างนะคะ จากนั้นให้เราใช้กระดาษนะคะ วัดได้สามเซน มาร์กไว้เลยนะคะว่าจุดไหน แล้วสอดไว้ด้านล่างนะคะ แล้วเอาจุดที่เรามาร์กไว้กัดไว้ก่อนนะคะ ลูบกระดาษให้เรียบนะคะ แล้วเอาสกอตเทปนะคะ ติดไว้ด้านบน แล้วก็ลูบกระดาษให้เรียบติดไล่ลงมาเลยนะคะ ทำเหมือนกันทั้งสองฝั่งนะคะ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาวัดชายขึ้นหนึ่งเซน แล้วก็โค้งชายใหม่นะคะ ค่อยๆโค้งลงมา แล้วก็ขีดเชื่อมเส้นที่เราตัดแยกเลยนะคะ ได้ประมาณนี้นะคะ พอเราตัดแยกเรียบร้อยแล้วให้เราไปเก็บกระดาษด้านบนนะคะ ลูบให้เรียบ โดยการปิดเกล็ดเล็กน้อยนะคะ จากนั้นใช้สกอตเทปนะคะ ติดไว้ ประมาณนี้นะคะ แล้วเราจะวาด เอวใหม่นะคะพับเกล็ดวาดเอวใหม่เกล็ดก็จะเหลือประมาณนี้นะคะ ประมาณที่เราพับไว้เลยนะคะ หรือจะตัดแต่งให้สวยงามคือเฉลี่ยเกล็ดที่สองมาใส่ก็ได้นะคะ ถ้าเป็นกระโปรงบานมากเราจะทำเหมือนกันทั้งสองเกล็ดแบบนี้นะคะ เพราะเราตัดแยกด้านล่างแล้วด้านบนจะกระดกนะคะลูบให้เรียบทั้งสองเกล็ด ทำเหมือนกันแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นวัดจากชิ้นกลางหน้านะคะลงไปหนึ่งเซนลดเอวลงนะคะแล้ววาดเอวใหม่ ด้านข้างกระโปรงเราจะวัดลง ศูนย์จุดห้า เซนนะคะ แล้วเราจะพับเกล็ดแล้ววาดเอวนะคะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ชิ้นหน้า ให้เราตัดตามรอยดินสอสีเลยนะคะ ตัดตามรอยกรรไกรแล้วก็ไปวางผ้าได้เลยนะคะ เราไปทำชิ้นหลังต่อเลยค่ะ ให้วัดจากชายกระโปรงออกมา หนึ่งจุดห้า เซน แล้วขีดตั้งแต่เส้นสะโพกใหญ่หรือรอยโค้งนะคะ แต่งเส้นช่วงโค้งให้ สวยงามนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ จากนั้นจะช้อนชายขึ้นหนึ่งเซน แล้วให้เราตัดแยกเกล็ดที่หนึ่งนะคะ ขีดเส้นยาวลงมา ตัดแยกสามเซน ทำเหมือนกันกับชิ้นหน้านะคะ ใช้กระดาษมาขีด มาร์กไว้สามเซน แล้วสอดไว้ด้านล่างนะคะ เอาเข็มหมุดกัดไว้ก่อนนะคะ รูปกระดาษให้เรียบแล้วใช้สกอตเทปติดไว้นะคะ แล้วก็ค่อยๆไล่ติดลงมารูปให้เรียบนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ให้เราโค้งเชื่อมเส้นที่เราตัดแยกนะคะ แบบนี้นะคะ จากนั้นเราจะรูปกระดาษให้เรียบแล้วติดสกอตเทปนะคะ โดยการปิดเกล็ดนะคะ ปิดเกล็ดรูปกระดาษ ให้เรียบ ก็จะได้ประมาณนี้ให้เราติดสกอตเทปไว้เลยนะคะ เราไม่มีกำหนดนะคะว่าจะวัดเข้าปิดเกล็ดเท่าไหร่ เราแค่ลูบกระดาษให้เรียบแล้วเราก็ปิดเกล็ดได้เลยนะคะ จากนั้นเราจะขีดเส้นเกล็ดใหม่นะคะ หรือเราจะเฉลี่ยเกล็ดที่สองมาใส่เกล็ดที่หนึ่งให้มีขนาดเท่ากันก็ได้นะคะ หรือจะทำแบบนี้ไปเลยก็ได้ จากนั้น ให้เราลดเอวด้านข้างลง ศูนย์จุดห้า เซน วัดจากด้านข้างซิปลงหนึ่งเซนนะคะ แล้วจากนั้นเราจะพับเกล็ด แล้ววาดโค้งเส้นเอวใหม่นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ จะได้ประมาณนี้นะคะ เราจะขีดเส้นสีน้ำเงินไว้นะคะ แล้วตัดตามนี้เลยนะคะ ก่อนจะตัดกระดาษให้เราพับเกล็ดแล้วตัดแบบนี้นะคะ ชิ้นหลังนะคะ ชิ้นหน้า ถ้าเราจะตัดผ้าเราจะตัดชิ้นหน้าเป็นทบผ้านะคะ ตัดทบผ้าใช้ทบกระดาษกับทบผ้าชิดกันแล้วตัดหนึ่งชิ้นนะคะ ชิ้นหน้าเราจะใช้หนึ่งชิ้น ชิ้นหลังนะคะ เราจะตัดสองชิ้น เพราะเราจะต่อตะเข็บซิปด้านหลังเราตัดผ้าสองชิ้นนะคะ ประมาณนี้นะคะ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ